นิดนึงนะคะเป็นใครคะ
ครับ ผมณัฐพล ปิยตันตินะครับก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทปิยพัฒน์ Property ก็เป็นเจ้าของทรัพย์ที่คุณมัลลิกาดูแลให้นะครับเป็นโรงแรมที่สุขุมวิท
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้มากรมที่ดินเนี่ยมาทำอะไรคะ
วันนี้มาขายทรัพย์ครับ
ค่ะ
ด้วยความดูแลของพี่มัลลิกาครับ
ค่ะบริษัท For Best Property ค่ะ
บริษัท For Best Property ครับก็ให้คำแนะนำดูแลของเราเนี่ยตั้งแต่ก่อนขายหลังขายรวมถึงการดูแลเรื่องเอกสารต่างๆค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็ได้รับการให้คำปรึกษาอย่างดีนะครับดีเยี่ยมนะครับก็ขอแนะนำและบอกต่อนะครับว่าเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้และเมื่อมีคุณธรรมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็การบริการก็ถือว่าบริการได้ดีนะครับก็มีการปรึกษากันตั้งแต่จัดเอกสารเตรียมโฉนดกรมที่ดินต่างๆการปรึกษาเรื่องค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมรวมถึงให้ข้อมูลที่ดีนะครับในการ
ค่ะ
จัดการบริหารค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะได้ข่าวว่ามีการ แนะนำงานด้วยบริการหลังการขายให้กับผู้ซื้อด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
train พนักงานของผู้ซื้อด้วยซึ่งผู้ซื้อเป็น มือใหม่ในวงการได้ทำอะไรถ่ายทอดอะไรให้บ้างคะ
ทางเราก็มีการถ่ายทอด knowhow ต่างๆนะครับก็เรื่องในการทำ Facebook การทำ Marketing การทำเรื่อง ทาง Finance ต่างๆเนี่ยคือเราเองเนี่ยหลังจากขายแล้วเนี่ยเราก็ยังดูแลลูกค้าที่เราขายให้อยู่นะครับก็ให้ความรู้ข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนและรวมถึงเรื่องทางกฎหมายด้วยนะครับ
ค่ะนอกจากขายตึกขายสิ่งปลูกสร้างแล้วยัง
ให้
ให้คำแนะนำ know how
ครับ
ให้ความรู้
ครับ
นะสอนงานให้อีกด้วยเทรนงานให้อีกด้วย
ใช่
สุดยอดเลยนะคะค่ะ
ครับครับผมขอบคุณมาก
ค่ะต้องขอบคุณคุณนัทมากนะคะค่ะที่วันนี้มา
ครับผมขอบคุณครับคุณมาริกาครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ